สองห้องเราต้องการเลย โอเค รัฐยานามสะดอกอ่านคำรณหว่างหวังศรีรายงาน อาสืบเนื่องมาจากคณะรัฐบาลไทยของท่านประยุทธ์จันทร์โอชา เรื่องนี้มันมีอยู่ว่า ขณะนี้คณะรัฐบาลไทยของเราก็ได้มีการบริหารและว่าทีมงานบริหาร มีทั้งชุดเก่าชุดใหม่และชุดกระบอง ต่อไปนี้ก็คือ จะเป็นการซักไซ้เรียงของคณะนายกรัฐมนตรีหรือว่าสสหรือว่าหรือว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เราอยากจะดู เราอยากจะดูนโยบายปัจจุบัน และนโยบายที่เสียชีวิตไปแล้ว เอานโยบายปัจจุบันขึ้นมาก่อน ว่าสสทุกวันนี้ ที่ดำรงตำแหน่งแต่ไม่เคยดำรงตำแหน่งอาดีคดีอาญาทางการเมือง เรื่องนี้คือเรื่องจริงเอานโยบายปัจจุบันขึ้นมาก่อน คุณเขียนอะไรบ้างเขียนไว้เขียนเฉพาะหัวข้อ เอาขึ้นมาก่อนที่บ้านเพื่อจะโชว์เขาเรียกว่าโชว์ power ให้ประชาชนคนไทยดูเพราะว่าต่อไปในภายภาคหน้า มันจะได้มีการเลือกตั้งหรือว่าเลือกตั้งเข้าใจไหม